สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การเข้าร้านค้าทาง Line Official คุณลูกค้าพิมพ์ ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ @421HKGHI ค่ะ ใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ กรณีชมสินค้าย้อนหลังทางร้านลงไว้ใน playlist แยกไว้ในแต่ละเดือนค่ะ ถูกใจชิ้นไหน capture รูปภาพที่มีวันที่เข้ามาด้วยนะคะ คลิกปุ่มวิดีโอตามลูกศรสีเขียวจะเห็นคลิปบรรยายจำหน่ายสินค้าในแต่ละวันค่ะ สินค้าชิ้นแรก แหวนเพชรโบหัวใจ เรือนทอง 18K หนัก 5.8 กรัม ประดับเพชรขนาด 2 ตังและ 3 ตัง รวม 16 เม็ด 0.42 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.3 คูณ 1.1 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูแล้วไม่ซ้ำกับแหวนจิวเวลรี่ทั่วไปค่ะ นำเพชรมาวางจัดเรียงเป็นรูปโบและทำหน้าแหวนเป็นรูปทรงหัวใจ นำเพชรขาวมาฝังหุ้ม มาบนตัวเรือน 18K ขาว หน้างานขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปค่ะ ดีไซน์โบและหัวใจเป็นดีไซน์หวานๆที่มักใช้กับงานจิวเวลรี่ค่ะ ตัวเรือนมาแบบทองหนา ทองตัน ก้านแหวนแข็งแรงค่ะ ที่หัวใจประดับเพชร เรือนทอง 74% หนัก 4.83 กรัม ประดับเพชร 24 เม็ด รวม 0.36 กะรัต จี้ขนาด3คูณ 3.3 เซน ขั้วจี้กว้าง 1.8 มิล ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่นะคะขั้วจี้มาไม่ใหญ่ 1.8 มิล เหมาะกับการใส่กับสร้อยคอเส้นบางๆค่ะ หน้างานใหญ่กว่าเหรียญ10 บาท ใส่ประดับห้อยคอแล้วดูโดดเด่นสะดุดตาดีค่ะ มาบนตัวเรือนทองขาว เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟวิบวับค่ะ สร้อยข้อมือเพชร เรือนทอง 79% หนัก 19.9 กรัม ประดับเพชร 20 เม็ด รวม 2.40 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.8 เซน ช่วงเพชร 5.5 เซน ยาว 17.5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 65,000 บาท งานชิ้นนี้ได้เพชรเม็ดใหญ่นะคะ น้ำหนักเพชรมาจากประวัติเดิม ทางร้านวัดหน้าเพชรบางเม็ดขนาด 12 ตัง 14 ตังและ 10 ตังค่ะ เพชรเม็ดใหญ่สวยขาวและเล่นไฟค่ะ นำเพชรมาวางจัดเรียงเป็นรูปทรงข้าวหลามตัด ส่วนตัวสายทำลวดลายด้วยทองพ่นทราย งานสวยและทองหนักชิ้นนี้ทองประมาณ 20 กรัม ถือว่าได้ทองหนักบาทกว่าไว้สะสมเลยค่ะ แหวนพัดพารัชชาสยามล้อมเพชร เรือนทอง 81% หนัก 5.41 กรัม ประดับเพชร 5 ตัง 6 เม็ด 3 ตัง 4 เม็ด และเพชรเหลี่ยมแชปเปอร์ 12 เม็ด 60 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.02 กะรัต หน้าแหวนขนาด2 คูณ 1.2 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 40,000 บาท งานชิ้นนี้ได้พัดพารัชชาซึ่งเป็นสุดยอดของพลอยเนื้อแข็งที่หายากที่สุดในบรรดาพลอยเนื้อแข็งทั้งหมดค่ะ นำมาเจียระไนทรงกลม สีของพัดพารัชชาเป็นสีส้มอมชมพูค่ะ ชิ้นนี้ทางร้านเช็คพลอยจากสถาบัน SGL ให้แล้วว่าเป็นพัดพารัชชาสยามสี Orangey Pink ค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ประกอบร่วมด้วยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาท ทางร้านขอเวลาในการดำเนินการเซอร์เป็นเวลา 1-3 วัน ขึ้นอยู่กับสถาบันเซอร์สามารถออกใบเซอร์ให้เร็วหรือช้าค่ะ ชิ้นนี้เหมาะกับผู้ที่ชอบพลอยหายาก พัดพารัชชาเป็นพลอยราคาสูงที่ไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่ค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 90 หนัก 4.2 กรัม ประดับเพชรกุหลาบ 20 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.8 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 14,500 บาท งานชิ้นนี้ดีไซน์ออกมาสไตล์แหวนแบรนด์คาเทียนะคะ ตัวเรือนทำดีไซน์แบบลายสานตลอดรอบวงค่ะ ชิ้นนี้มาไซส์เบอร์ 54 ปรับไซส์ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นลูกค้าที่ใส่เบอร์ 54 ได้พอดีค่ะ ก้านแหวนมาแบบค่อนข้างหนา หากคุณลูกค้าถูกใจในสินค้าชิ้นนี้ อย่าลืมดูด้วยว่าไซส์ 54 สามารถผ่านข้อนิ้วได้หรือไม่นะคะ เป็นงานที่มาในสภาพดีค่ะ ตอบโจทย์ท่านที่กำลังมองหางานเรียบๆแต่ดูเท่ค่ะ เลสเพชรสีทอง เรือนทอง 79% หนัก 22.06 กรัม ประดับเพชร 10 ตัง 10 เม็ด 5 ตัง 8 เม็ด 4 ตัง 8 เม็ด และ 3 ตัง 6 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.90 กะรัต หน้าเลสกว้าง 0.7 เซน ช่วงเพชร 4.7 เซน สร้อยยาว 20.5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 87,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้ทองหนักค่ะ ทองถึง 22 กรัม 1 บาท 15.24 กรัม งานชิ้นนี้หนักประมาณ 1.5 บาทค่ะ เป็นเลสเพชรที่ได้ทองหนาทองตันค่ะ และเพชรประดับก็ขาวเพชรเยอะ 1.90 กะรัต เลสมายาวมาก 20.5 เซน เหมาะกับท่านที่ข้อมือใหญ่ๆค่ะ หรือสั่งตัดสั้นและขายเศษทองคืนเงินก็ได้เช่นกันค่ะ งานแบบนี้ใส่แล้วดูหรูดูแพงค่ะ แหวนเพชรมาคีล้อมเพชรกลม เรือนทอง 90 หนัก 2.9 กรัม ประดับเพชรมาคีเม็ดกลางขนาด 6 ตัง และเพชรกลม 14 เม็ด 21 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.27 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.4 คูณ 0.8 เซน แหวนเบอร์ 57 ราคา 11,000 บาท เพชรมาคีคือเพชรแฟนซีรูปทรงเหมือนเม็ดข้าวสารค่ะ งานชิ้นนี้นำเพชรแฟนซีประดับตรงกลาง ล้อมด้วยเพชรกลมแบบฝังสอด หน้างานขนาดเล็กๆดูไม่ใหญ่ ใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวันก็ดูสวยหรูดีค่ะ จี้เพชรทรงหยดน้ำ เรือนทอง 18K หนัก 2.07 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลาง 5 ตัง และเพชร 1.5 ตัง 12 เม็ด 1 ตัง 51 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 64 เม็ด 0.74 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.3 คูณ 2.6 เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง 3 มิล ราคา 22,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวและเพชรสวยเล่นไฟวิบวับค่ะ การวัดความสูงของจี้หากขั้วจี้มีเพชรทางร้านจะวัดความสูงรวมขั้วจี้ด้วยนะคะ ต่างหูบลูโทปาสล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 18.5 กรัม ประดับเพชร 80 เม็ด รวม 0.80 กะรัต ชิ้นงานขนาด 2 คูณ 2.3 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบโอเมก้า ราคา 38,500 บาท ชิ้นนี้ได้บลูโทปาสเม็ดใหญ่ เนื้อใสสวยสีดูเย็นสบายตาค่ะ โทปาสเป็นพลอยที่มีหลายหลากสี มีตั้งแต่ white topaz blue topaz pink topaz หรือ green topaz ค่ะ เสน่ห์ของงานชิ้นนี้คือได้พลอยเม็ดใหญ่ล้อมด้วยเพชรที่มีดีไซน์สวยงาม ใส่ประดับแล้วเต็มใบหู งานพลอยเม็ดใหญ่ใส่ที่คอหัวแหวนหรือจี้ก็ดูเด่นค่ะ จี้เพชรหัวใจลายฉลุ เรือนทอง 71% หนัก 8.7 กรัม ประดับเพชร 98 เม็ด รวม 1.60 กะรัต จี้ขนาด 2.9 คูณ 2.9 เซนไม่รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง 4 มิล ราคา 38,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ค่ะ ทางร้านเทียบกับเหรียญ10 บาทแล้วขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทเล็กน้อยนะคะ เป็นงานจี้หัวใจที่ดีไซน์สวย เพชรที่ประดับวัดจากหน้าเพชรขนาด 2 ตังค่ะ งานชิ้นนี้ใส่แล้วดูสวยหรูภูมิฐาน เพชรส่องประกายวิบวับ หน้างานใหญ่ใส่ออกงานได้เลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยข้อมือเพชรรอบวง เรือนทอง 80% หนัก 14.7 กรัม ประดับเพชร 10 ตัง 30 เม็ด รวม 3 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.5 เซน สร้อยยาว 15.5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 80,000 บาท งานชิ้นนี้มีดีเฟกต์เล็กน้อยคือเพชรร่วงไป 1 เม็ดตรงปลายสุดของสร้อยค่ะ หากคุณลูกค้ารับทางร้านจะหาเพชรเกรดเหลี่ยมเดียวกันสีเดียวกันเติมให้นะคะ ขออนุญาตลงขายโฆษณาก่อนค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานสวยที่ทำกระเปาะเป็นรูปหัวใจ และนำเพชรขาวมาฝัง ได้เพชรเม็ดใหญ่ขนาด 10 ตังรวมถึง 30 เม็ดรอบวง งานรอบวงใช้เพชรเยอะ ใส่แล้วดูหรู ดูไฮ เสริมสง่าบารมีของผู้สวมใส่ค่ะ ชิ้นนี้ทองหนักเกือบ 1 บาท การทำกระเปาะเป็นทรงหัวใจและฝังเพชรแบบหุ้มทำให้ชิ้นงานดูสวยหวานยิ่งขึ้นค่ะ เป็นงานรอบวงที่คัดเพชรเกรดคุณภาพมาประดับชิ้นงานค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ